สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นัตถิอาการิยังปาปังมุสาวาทิสะชันตุโน คนที่กล้าพูดโกหก จะไม่พึงทำชั่วที่ยิ่งกว่าย่อมไม่มี ช่วงนี้วลีที่ว่าโกหกเพื่อชาติ ดูน่าจะเป็นเทรนด์ยอดนิยมโดยเฉพาะพวกนักการเมือง ขนาดคำที่พูดหาเสียงว่าไล่ลุงตีหนู ไว้บนเวทีต่อหน้าประชาชนเป็นหมื่นๆคน พอหลังเลือกตั้งจะใช้บริการจากหนูกับลุง ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงว่าที่พูดไปบนเวทีนั้น เป็นเพียงแค่การพูดหาเสียงเฉยๆ ไม่ควรมาปนกับเหตุการณ์หลังเลือกตั้งประมาณนี้ สุดท้ายประชาชนก็กลายเป็นควายให้นักการเมืองเขาจูงจมูกอยู่ดี ขอเพียงกูได้ประโยชน์ อะไรกูก็ทำได้ทั้งนั้น นี่แหละที่เขาเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยละ หมื่นร้อยคำพูดไม่สู้หนึ่งการกระทำ ที่ผ่านมาสสส มักจะทุ่มงบโฆษณารณรงค์ให้คนงดเหล้าเข้าพรรษา ต่อไปก็น่าจะทุ่มงบโฆษณารณรงค์ให้เลิกโกหก ช่วงเข้าพรรษาดูบ้าง ก็น่าจะดีเป็นคุณต่อชาติไม่ใช่น้อย คุณว่าไหม พุทธอิสระ